สวัสดีครับผมเอ็มลาน Success นะครับ วันนี้จะมารีวิวติดตั้งเกจในตัว Honda City นะครับ City ปี 2020 Turbo ตัวใหม่นะตัว Turbo นะครับขึ้นรถนะครับ ใส่เกจ CAG ชุดคู่เทพ นี่ชุดคู่เทพนะครับก็คือจอ OFA 1 จอนะครับ พร้อม วัดบูไฟฟ้านะครับมาดูกัน นี่อย่างนี้เลย มีแค่2ตัวนะในรถไม่มีอะไรเลยนะมีแค่2ตัวนะครับ ชุดคู่เทพ สตาร์ทรถนะครับ สตาร์ทรถเกจก็จะติดขึ้นมานะครับผมตามหน้าที่ของเขานะครับ นี่นะครับผม เป็นเกจวัดแบบเสียบปลั๊กนะครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะวัดครบเลยครับวัดได้20กว่าค่านะครับนี่ดู CVT ได้ด้วย หม้อน้ำไฟแบต รอบนะครับดูได้หมดนะครับ โอเคนี่วัดบูสเทอร์โบนะครับ สีฟ้าสวยๆนะครับเสียบปลั๊ก เกจสามารถเปลี่ยนสีตั้งค่าต่างๆได้นะเดี๋ยวมาว่ากันนะอันดับแรกผมก้มให้ดูก่อนนะว่าเสียบปลั๊กตรงไหนนะครับ Honda City คันนี้ City 2020 นะครับเดี๋ยวก้มให้ดูก่อน ปึ๊บ ตรงนี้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  เสียบปลั๊กตรงนี้เลยนะครับใครขับ City อยู่ก้มดูได้เลยนะครับปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปโป๊ะเสร็จเลยนะครับ แล้วก็จะมีรีโมท3ปุ่มนะครับผม แล้วก็ City ต้องมี USB ตรงนี้ต้องเสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ เอาไฟไปเลี้ยงเกจนะครับให้เกจมันติดตอนสตาร์ทให้มันเสถียรนะครับนี่ต้องมีตรง USB ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับผมหรือว่าใส่ตรงที่จุดบุหรี่ก็ได้นะมีตรงนี้ให้นะครับนี่ ใส่ตรงจุดบุหรี่ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่พี่เขาใส่กล้องอยู่นะก็เลยมาเสียบตรงนี้แทนนะครับ เสียบตรงนี้ก็ได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่โอเค นะ อันดับแรกทำอะไรก่อนดีอะ เปลี่ยนสีก่อนเนี่ยไหมเกจสามารถเปลี่ยนสีได้วัดบูสนะครับ วัดบูสหน้า 2.0 บาร์เปลี่ยนสีได้17 ล้านสี นี่นะครับ สีฟ้าสีอะไร มีหมดนะครับชมพูก็มา สีแดงก็มีนะครับมีทุกสีครับ17 ล้านสีนะครับผม เอาสีฟ้าไว้ก่อนลูกค้าบอกว่าชอบสีฟ้าเราก็ผสมได้นะครับ ผสมสีได้เลยน้ำเงินก็มีนะครับ สวยงาม เป็นสีแล้วต่อมารีแสงออโต้จะมีเซ็นเซอร์ตรงรีโมทนะครับเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวก้มให้ดูกันนะ มีเซ็นเซอร์ตรงนี้ เนี่ย ผมแกล้งเอานิ้วโป้งปิดนะครับเกจจะรีแสงลงนะครับ นะหรี่ลงละ หรี่ลงละจางลงละ จะได้ไม่แสบตานะครับเวลาเราขับเข้าที่มืดเข้าอุโมงค์มันจะตัดแสงให้เราออโต้นะครับไม่แสบตาแน่นอนนะครับผม โอเค ต่อมา สามารถเปลี่ยนสีแล้วรีแสงแล้วสามารถตั้งเตือนค่าต่างๆได้นะครับ ตั้งเตือนค่าต่างๆเช่นยกตัวอย่างนะวัดรอบเนาะนี่วัดรอบดูที่จอก็ได้ดูที่จอ วัดรอบนะครับ 5,000 วัด boost bar 5 โวลต์ 11 ความเร็ว 125 หม้อน้ำ 115 นะครับ นี่ตั้งเตือนได้หมดนะครับ หม้อน้ำ City จะสูงหน่อยนะ ใครขับ City เทอร์โบ City Hatchback 1.0 นะครับ อะไรพวกนี้ครับ City เทอร์โบนะครับ ให้มาใส่เกจวัดหน่อยก็ดีนะ เพราะว่าความร้อน City มันจะสูงมากเลยนะครับ คือมันจะสูงกว่ารถทั่วไป ใครขับ City อยู่เทอร์โบนะครับ ผมแนะนำให้มาใส่เกจความร้อนไว้ดูไปสักตัว2ตัวนะครับชุดไหนก็ได้นะครับ ดูความร้อนของ City นะ นี่นะครับ เวลามีปัญหาเราจะได้เช็คได้ก่อน เพราะความร้อนมันค่อนข้างจะสูงนะครับนี่ ถ้าเป็นรถรุ่นอื่นพวกแจ๊สนะครับ Vios Yaris นะครับ อยู่ประมาณ 80 90 95 เอง แต่นี่มัน 105 แล้วเห็นไหมอันนี้รถเขาไม่ได้พังนะ เป็นทุกคันนะครับ City ทุกคันความร้อนสูงหมดนะครับเทอร์โบนะครับ โอเค ต่อมาอะไรอีกอะเปลี่ยนสีหน้าจอได้หมดนะเราลองดู คร่าวๆนิดนึงนะครับ ตัวเลขตอนนี้สีเขียวอยู่ใช่ไหมตัวเลขนะครับ สีฟ้าสีน้ำเงินมีหมดนะครับ ชมพูแล้วเห็นไหมเปลี่ยนสีได้นะครับ โอเคเปลี่ยนสีตัวเลขได้เนี่ยสีแดงละเปลี่ยนได้ทุกช่องนะครับข้างบนจะมีบอกว่าเราเปลี่ยนช่องไหนอยู่เนี่ย จะมีบอกนะครับ เปลี่ยนได้ทุกช่องไฟข้างๆสองข้างนี้ก็เปลี่ยนสีได้นะครับเท่ๆนะครับเปลี่ยนข้างได้เปลี่ยนสีได้ ตอนนี้สีอะไรอยู่สีฟ้าเนาะ เห็นนะ ออกชมพูละ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ตามชอบเลยครับชมพูก็มี ครับผม สีแดงก็มานะเปลี่ยนสีได้ แล้วแต่เราชอบครับ เอาสีฟ้าไว้ก่อน โอเคครับสีฟ้าไว้ก่อน โอเคประมาณนี้ครับ Honda City ใส่ชุดคู่เทพนะครับจอ OFA นี่ OFA นะแล้วก็จะมีวัดบูสไฟฟ้าหน้า 2.0 บาร์ของ CAG หน้ามืดนะครับ ชุดนี้ติดตั้งประมาณ 5 นาทีเสร็จนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟไม่ต้องตัดท่อน้ำไม่ต้องเปิดฝากระโปรงรถไม่ต้องตัดท่อลมบูทวัดบูทได้ด้วยเนี่ย ไม่หมดประกันศูนย์เสียบปลั๊กอย่างเดียวนะครับติดตั้ง 5 นาทีใส่ได้ทุกรุ่นนะครับใส่ได้ทุกรุ่นคันนี้เป็น Honda City 20 นะครับขอบพระคุณคุณลูกค้าคันนี้มากนะอุตส่าห์มาอุดหนุนเรานะครับผมขอบคุณมากครับ ผมเอ็มร้าน Success นะครับพี่ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ใน Facebook YouTube ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านซ้ายตรงนี้นะมุมซ้ายตรงนี้ฝากกดติดตามใน Facebook ผมนิดนึงนะครับ ขอบพระคุณมากครับ นะ เดี๋ยวลองดับเครื่องดูนะ Honda City 2020 Turbo 2021 Hatchback ใส่ได้หมดนะครับทุกรุ่น โอเคดับเกจดับรถเกจก็จะดับไปตามหน้าที่ของเขานะครับก็ใครสนใจทักมานะครับผมเอ็มร้าน Success นะครับขอบพระคุณมากครับที่ติดตามนะครับ บ๊ายบาย